มาเดี๋ยวมาดูรุ่นเก่าเขาทำอะไรกัน น้องสุขทำอะไร
ดึงท้าย
ดึงท้ายเนี่ยนะ
ท้ายบุก
นี่ ทำเองครับทำเอง เสาเสา จะเอาเสาออกไหมเนี่ย
ออกออกออก
มาอยู่อ่ะ
คอนตรงนี้
เดี๋ยวใช้รถใช้รถขยับหน่อย มาเดี๋ยวมาดู มันจะมาไหมครับ ลุงสุขออกไกลๆหน่อยเดี๋ยวดีด มาแล้วหน่อยนึง
ต้นเอาหางไว้ไหน
ขยม มาแล้วครับหน่อยนึง ว้าวว้าวว้าว เออเดี๋ยวแม่แรงดันออกมา แม่ เป็นไง รุ่นเก่ารุ่นเก่า